ข้ออ้างหนึ่งที่เท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนใช้เป็นข้ออ้างเป็นเงื่อนไขในการโหวตให้อนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี เขาบอกว่า การตัดสินใจของเราไม่ได้คิดถึงความนิยมเป็นตัวตั้ง เราต้องการป้องกันอำนาจนอกระบบ ข้อความสำคัญตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าป้องกันอำนาจนอกระบบ เราต้องการป้องกันอำนาจนอกระบบ ถ้าจะพูดไปแล้วการที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรพ้นตำแหน่งออกไป ก็คืออำนาจนอกระบบนั่นแหละครับ นอกระบบตั้งแต่การสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับฮุนเซน แล้วมีการมาปล่อย และจนก่อให้สวฝั่งสีน้ำเงินนำเรื่องนี้ไปร้องต่อศาล แล้วทำให้พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนนี่แหละ ยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีให้รัฐบาลยุบสภา จนกระทั่งมาถึงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรียุติบทบาทตำแหน่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดนั้นมันคืออำนาจนอกระบบครับ ถ้าดูกันง่ายๆ ก็คืออำนาจนอกระบบมันมาจากใคร อันนี้เท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนน่าจะทราบดีครับ แต่เขาออกมาพูดว่าการตัดสินใจของเขาครั้งนี้ในการที่จะยกมือโหวตให้อนุทิน เขาทำเพื่อต้องการป้องกันอำนาจนอกระบบ ผมเข้าใจว่าอำนาจนอกระบบในความคิดของเขากับของผมนี้มันคนละอย่างกันละครับ ส่วนอำนาจนอกระบบของพวกเราที่ฟังคลิปนี้อยู่ เราคิดว่าอะไรคืออำนาจนอกระบบ เห็นด้วยกับเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหรือไม่ครับ